สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออฟซูโนโกะนะคะ วันนี้ออฟจะมาแนะนำการเดินทางนะคะ ไปร้านอาหารครัวลุงยุทธนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งกุ้งแม่น้ำนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งการเดินทางแล้วก็เมนูแนะนำนะคะ เทคนิคต่างๆ ให้ในนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็การเดินทางนะคะ ไปร้านครัวลุงยุทธเนี่ย เราจะเริ่มตั้งหลักกันที่ถนนพระรามสองแล้วกันเนาะ เราก็จะมุ่งหน้าตรงลงไปภาคใต้ใช้ถนนเพชรเกษมนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านทางเข้าอัมพวาไปนะคะ แล้วก็จุดสังเกตเราเนี่ยจะอยู่ตรงที่กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบสอง ที่ปั๊มปตทซ้ายมือนั่นเองนะคะ ก็คือขับไปเรื่อยๆนะคะผ่านอัมพวาไปแล้วนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานแม่น้ำแม่กลอง ตรงนั้นจะประมาณกิโลเมตรที่เจ็ด เอ่อไม่ถึงเจ็ดสิบสิประมาณสัก หกสิบห้าถึงหกสิบหก นะคะ ก็ข้ามไปปุ๊บประมาณอีก ห้าถึงหก กิโลนะคะ ให้เอ่อเตรียมชิดซ้ายไว้สักประมาณกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบ ก็ได้ค่ะ มันจะอยู่ตรงเกาะกลางนะคะ ป้ายกิโลเมตร ก็เริ่มชิดซ้ายไว้นะคะ เพราะว่าเอ่อไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดโค้งแล้วจะเลี้ยวไปเข้าตรงเบี่ยงทางปตทไม่ทันนะคะ ก็ขับไปถึงปั๊มปตทเนี่ยมันจะเลยปั๊มปตทไปนิดนึง มันจะเป็นซอยติดกันเลยค่ะ มันจะเขียนว่าทางลัดไปชะอำหัวหินปึกเตียนนะคะ ก็เลี้ยวเข้าไปทางนั้นเลยนะคะ ก็ตรงไปตามป้ายทางลัดชะอำหัวหินปึกเตียนสภ.ยี่สารเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ตรงไปเลยนะคะ แล้วก็พอถึงสภ.ยี่สารเนี่ยสภ.ยี่สารอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลยสภ.ยี่สารไปนิดนึงจะเจอสามแยก ตรงสามแยกนั้นนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายเลย ก็คือจะไปวัดปากลัดนะคะ วัดปากลัด ก็คือขับตรงเข้าไปอีกประมาณสักสิบกว่าโลนะคะ ก็จะถึงตรงที่เป็นบริเวณ วัดปากลัด ตรงนี้เราจะต้องต่อเรือนะคะ เพื่อลงเรือเนี่ยไปร้านลุงยุทธอีกทอดหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงค่ะ เดินทางจะสนุกสนาน enjoy มีวิวสวยงามให้ดูแบบว่าชมนกชมไม้ป่าสะแมกงกลางดินเออเรียกอะไร เยอะค่ะ ไปเพลิดเพลินทั้งเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ ลงเรือไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาให้ดูรูปดีกว่า จะได้เจอลุง อ่ะ นี่จะเป็นคุณลุง ลุงวินัย ลุงวินัยของเรา โอ้ ใครไลน์มาจ๊ะ โอเค ลุงวินัย ลุงวินัยนั่นเองนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะนั่งรถ นั่งเรือ enjoy กันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ลงเรือไปซักนั่งเรือชิลๆเพลินๆประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ถึงครัวลุงยุทธนะคะ แล้วก็จะถึงเมนูอาหารแล้ว แต่เมนูอาหารเนี่ยออมแนะนำว่าให้โทรสั่งกับคุณป้าไปก่อนเลยเนี่ย ก็คือก่อนไปเนี่ยก็คือ confirm ไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็จะได้เมนูตามตามนั้นเลยเป๊ะ ก็แค่ถึงปั๊มปตทแล้วก็แค่โทรบอกป้าว่าถึงแล้วนะคะป้า ป้าเขาจะเตรียมเอ่อทำอาหารให้เราอะไรเงี้ย มันจะได้ร้อนๆอยู่เนาะ อ่า มาถึงเมนูแนะนำ อ่า พลาดไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นอะไรเป็นไม่ได้นะคะ นอกจาก กุ้งแม่น้ำตัว big big นะคะ มันดูเหมือนไม่ big ใช่ไหม แต่ว่านี่มันคือถาดนะคะ มันโน้ยมันเป็นถาดนิดนึง มันจะใหญ่มาก นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ปู ปูแบบว่ารุ่นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะคะ ปูเนี่ยสามตัวโลหนึ่ง ปูตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็ กุ้ง เดี๋ยวก่อนนะ บางคนอยากรู้ว่ากุ้งใหญ่แค่ไหนหรอ ใหญ่แค่ไหนล่ะ กรุณาเทียบกับหน้าแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวออฟจะให้ดูนะคะ อืม อืม